สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้คุณตาวิถีไทยกับเข้าครัวอีกคือเก่าเนาะท่านเนาะ โอ้ มื้อนี้คุณตาทำอะไรสู่กินเนาะ ลาบแดงแกงมักผักบ่คุณตาวิถีไทย ปาทิโท ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่เข้าไปเลย นี่ พร้อมกับฟักเขียว แซ่บๆ มื้อนี้แกงฟักเขียวท่านผู้ชมเอ้ย นี่ ดีดอกผักพร้อมไหน มีผักอีตู่เนาะ ติดท้าย ผักอีตู่ เนี่ยมีเนื้อหมู เนื้อสันแซ่บๆ ท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวให้มันเดือดจักหน่อยก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจังใส่ เราจังใส่หน่อยนึง
กระทะเย็น
กระทะ เดี๋ยวจัดกระทะให้มันสวยๆ งามๆ ก่อนท่านผู้ชมเอ้ย กระทะไม่สวยเลย อ้าว นี่ บางคนก็บอกว่าคุณตาวิถีไทย ถ้าแกงเนื้อต้องใส่ใบมะขามอ่อนใช่ไหม ถ้าบ่มีใบมะขามอ่อนก็ใส่มะขามเปียกจักหน้อยท่านผู้ชม
อย่าเพิ่งใส่ ฟักยังไม่ทันสุกเลย
แล้วจังใส่ แล้วจังใส่ เดี๋ยว
เดี๋ยวมันก็รัดฟัก ไม่สุกหรอก
มันจะรัด มันจะรัด รอสักครู่ก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ฟักยังไม่ทันสุกเลย
คุณตาวิถีไทย เอากวบจักหน้อย ให้มันเดือดพัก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 ก่อน เฝ้าแกงให้คุณตาวิถีไทยแป๊บนึงนะ คุณตาไปธุระแป๊บนึง ประมาณสัก 5 นาที เดี๋ยวมันเดือดแล้วค่อยมาเบิ่งกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอา คุณตาวิถีไทยสิดับวิดีโอไว้ก่อน เดี๋ยวเฮามาเบิ่งความคืบหน้าของฟักเขียวเฮาเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอ้ย เดือดฟึกฟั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 ก เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยจะเอาเนื้อใส่ได้บ่นี่ ขั้นตอนต่อไป เอาเนื้อใส่เนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ เนื้อใส่แล้วเนาะ เดี๋ยวรอสักครู่ ให้เนื้อมันสุกจักหน่อยก่อน เดี๋ยวใส่เครื่องปรุงเนาะท่านผู้ชมเนาะ เครื่องปรุงของเรานี่ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีปลาร้า ปลาร้านี่จะมีอยู่สองอย่าง ปลาร้าฝาแดงกับปลาร้าฝาเหลืองเนาะท่านผู้ชม ฝาแดงนี่ใส่ตำบักหุ่ง ตำบักแตง ตำบักถั่ว พวกตำ แต่อันนี้ปลาร้าฝาเหลืองนี่ใส่แกง แกงหน่อไม้ แกงไก่ แกงกบ แกงเขียดเนาะ เอา แล้วก็มีผงชูรส ผงชูรสน่าจะหมดท่านผู้ชม เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยไปหาเบิ่งผงชูรสก่อน เดี๋ยวไปหาผงชูรสมาก่อนเนาะ แกงมันต้องมีผงชูรสจักหน่อยนะ มันแซ่บ ใส่ผักบั่ว เขาเรียกว่าดอกผักหอม ใส่เข้าไปเลยท่านผู้ชม ดอกผักหอมมันสิพาให้มันแซ่บเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอาเป่าให้คุณตาแป๊บนึง เดี๋ยวคุณตาไปดู
เอาอะไร
เอา เดี๋ยวคุณตาสิมาปรุงเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันดับแรกพระเอกของเรื่องก็คือ นี่ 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 ปลาแดกท่านผู้ชมเอ้ย แซ่บๆ มื้อนี้ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บๆ เห็นบ่ท่านผู้ชมเอ้ย นัวๆ เวลาที่เฮาตักขึ้นนี่ มันสิอยากขุ่นๆ จักหน่อย อันนี้แหละคือความแซ่บของแกงของเรา แต่ถ้ามีรสดีก็ใส่รสดีเข้าไปจักหน้อย เพิ่มความนัวของรสดีเข้าไปจักหน่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะ มันสิแทนคนอร์นะ แทนคนอร์ นี่ แซ่บๆ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที หลังจากนั้นแล้วคุณตาวิถีไทยก็ต้องมาซิมเบิ่งซะก่อนได้ นี่มีผงนัว ผงนัว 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 นี่ ไฟไหม้แล้วนี่
ใส่ครึ่งซองเลย
ผงนัว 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 แซ่บๆ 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 แซ่บ อ่ะ เปิดมากิน เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ้าหากว่ามันยังบ่เค็ม เฮาสิเติมเกลือเข้าไปจักหน่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะ รสชาตินี่ได้การนะท่านผู้ชม แต่ว่าคนอีสานเฮานี่สิมักเค็มเนาะ เกลือนิดหน่อย เอาเกลือใส่จักหน่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ ให้มันมีความเค็มจักหน่อย นี่ ครึ่งช้อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ ครึ่งช้อน นี่ เสร็จแล้วก็ตัวนี้ปิดท้ายรายการ เห็นไหมนี่ ผักอีตู่ แซ่บๆ ผักอีตู่เนาะ นี่ แกงนั่นแกงนี่ มันต้องมีผักอีตู่เด้ท่านผู้ชมเอ้ย แต่ถ้าบ่มีผักอีตู่เด้ ใส่ผักอย่างอื่นได้ไหม เป็นพวกผักสะแงง ผักหยังนี่ ได้ ได้ท่านผู้ชมเอ้ย เป็นพวกผักสะแงงนั่นก็ใส่ได้คือกัน แต่ว่าผักอีตู่นี่มันสิเลิศรสเนาะ มันสิแซ่บ ผักอีตู่นี่ แกงไก่ แกงกบ แกงนั่นแกงนี่เนาะ โอเคแหละท่านผู้ชม โอเคแหละ แซ่บ คันยกโป้ถือว่ายอดนะ แต่ว่าคุณตาวิถีไทยทำอย่างไร มันถึงจะอร่อย ก็คือ ต้องตักรีวิวได้ ท่านผู้ชมเอ้ย ต้องตักรีวิวได้ นี่เห็นบ่ โอ้ คุณตาวิถีไทยน้ำคือหลายแท้งวดนี่ โอ้ มันอยากผิดพลาดแล้ว ใส่น้ำหลายโพดท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ย เอา บ่เป็นหยัง ซอยกันสูดเนาะท่านผู้ชมเนาะ ช่วยๆ กันสูด สูด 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 สูดน้ำหลายๆ ให้มันพองลงซะก่อนแล้วจั่งกินต่อนมันเถาะไป <laughs> คุณตาวิถีไทยก็ซ่างเว้าเนาะ เพิ่นว่า นี่ นี่เห็นบ่ท่านผู้ชม แซ่บๆ นี่ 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 เอา มา มา มากินข้าวแลง แกงหมากผัก มื้อนี้อาหารรสเด็ดเย็นนี้ครับท่านผู้ชม แซ่บคือเก่ามื้อนี้